สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมนะครับหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีของชาววันนี้จะมาเจอกันในชาวราศีมีนนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะครับผมก็สวัสดีชาวราศีมีนทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า สามพัน ท่านแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวกิจกรรมในการไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการวันเสาร์นี้เวลาหนึ่งทุ่มก็ยังมีเช่นเดิมนะครับใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่ผมจะลงเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมส่วนสำหรับท่านที่อยากจะร่วมสนุกรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่ออายุแล้วก็คำถามแล้วบอกผมว่ากดติดตามแล้วนะครับผมลงไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามไปทำนายให้กับแฟนรายการทุกๆท่านเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time skip เอาไว้ให้นะครับผมโดยจะแยกเป็นการงานการเงินและความรักนะครับถ้าท่านใดที่อยากจะดูช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปดูได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับและสำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเป็นฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าว่าอยากให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามา เริ่มกันเลยนะครับผมกับดวงการงานการเงินความรักของชาวราศีมีนประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมขอดวงการงานก่อนนะครับผมดวงการงานของชาวราศีมีนประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีมีนประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีมีนนะครับผมดวงการงานนะครับผมประมาณช่วงปลายปลายเดือนอ่าเดือนตุลาคมนะครับผมประมาณเข้าช่วงปลายเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะมีภาวะของการที่เหมือนกับเครียดเหมือนกับมีการวิตกกังวลมากพอสมควรนะแล้วเหมือนกับว่าคุณรอคอยอะไรบางอย่างนะผมไม่แน่ใจอาจจะรอคอยในการคลายล็อกดาวน์ของรัฐบาลก็ได้นะผมแต่ว่าคุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าค่อนข้างจะคิดแล้วก็วิตกจริตแล้วก็ค่อนข้างจะมีภาพของการที่เหมือนกับหนักใจกับการรอคอยครั้งนี้นะผมคุณจะมีสัญญาณของการรอคอยในบางสิ่งบางอย่างนะครับผมซึ่งจะเป็นการรอคอยที่สร้างความเครียดหรือสร้างความลุ้นระทึกให้กับคุณมากพอสมควรเลยนะสำหรับชาวราศีมีนนะคุณจะมีเกณฑ์ของการที่คุณอาจจะคิดมากหรือว่ารอคอยในบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างจะสำคัญกับคุณมากๆนะครับผมแต่การรอคอยนั้นนะครับผมจะสำเร็จนะครับผมจะเริ่มเห็นภาพภาพลางที่สำเร็จมาตั้งแต่ต้นต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับผมมันจะมีลักษณะของการที่คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณของสิ่งบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการงานของคุณนะแล้วคุณจะเริ่มมองเห็นอนาคตของสิ่งที่คุณรอคอยแล้วผมจะมีสัญญาณที่ดีมาตั้งแต่ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็จะมีเกณฑ์ที่อะไรบางอย่างที่คุณวิตกกังวลหรืออะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่ดีเนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆหายไปแล้วมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมสิ่งที่คุณรอคอยจะเริ่มประสบความสำเร็จและมันจะส่งผลมาให้คุณแบบดีมากๆนะผมคุณจะได้รับข่าวดีที่จากสิ่งที่คุณรอคอยนะผมไม่ว่าจะเป็นงานงานใหม่ๆหรือจะเป็นเรื่องของ กิจการหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมหรือจากจากลูกค้าหรือจากอะไรก็ตามนะผมคุณจะสุขสมหวังนะครับผมคุณจะได้รับข่าวดีหรือได้รับการตัดสินใจหรือรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนนะครับผมสิ่งที่คุณรอคอยและสิ่งที่มันสร้างความวิตกกังวลให้กับชาวราศีมีนคุณจะได้รับความสำเร็จนะครับผมแต่จริงๆผลสำเร็จเนี่ยมันจะเริ่มออกมามันจะเริ่มเห็นดอกเห็นผลเนี่ยตั้งแต่ประมาณต้นต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับผมคุณจะเริ่มเห็นทิศทางที่ดีมากขึ้นเริ่มมองเห็นอนาคตได้ดีมากขึ้นและมันจะชัดเจนมากในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะถือว่าดวงของชาวราศีมีนอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมสำหรับการงานนะสิ่งที่คุณรอคอยจะเป็นจริงนะไม่ว่าคุณจะรอคอยอะไรก็ตามนะผมรอลูกค้าใหม่รองานใหม่หรือรอตำแหน่งใหม่หรือรออะไรก็ตามนะครับผมคุณจะได้รับข่าวดีในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอ่าเป็นงานเกี่ยวกับการหัวหรือว่าอะไรที่มันเป็นสีเทาๆหรือว่าอะไรที่มันจะต้องใช้การใช้พลังภายในหรือใช้เส้นใช้สายหน่อยหรือเปล่านะครับผมอะไรในบางคนเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณทำอ่าธุรกิจส่วนตัวนะคุณอาจจะไปหัวหรืออาจจะไปทำอะไรต่างๆก็ตามแต่ว่าสิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เส้นใช้สายหรือว่าใช้การซิกแซกหรืออะไรที่มันไม่ค่อยจะตรงเป๊ะนักนะครับผมแต่คุณจะมีโชคกึ่งปาฏิหาริย์มาช่วยด้วยนะครับผมแล้วทำให้คุณประสบความสำเร็จและจะเป็นอะไรที่สร้างความมั่นคงให้กับกิจการของคุณได้ดีมากนะครับผมไม่ว่าคุณจะรออะไรบางอย่างก็ตามนะผมสิ่งสิ่งนั้นจะสำเร็จนะครับผมจะมาอย่างที่คุณรอคอยและจะมาแบบที่กึ่งกึ่งปาฏิหาริย์เล็กๆนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมสิ่งที่คุณรอคอยจะเป็นจริงนะไม่ว่าคุณจะทำในอะไรก็ตามนะผมแต่ว่ามันจะไม่ได้มาแบบว่าไม่เรียกว่าอะไรครับไม่ได้ราบลื่นโรยด้วยกลีบกุหลาบนะผมคุณก็ต้องใช้ในการเรื่องของการวิ่งเต้นซิกแซกหรือว่าต้องเหนื่อยกับมันในการวางแผนในสิ่งสิ่งนี้มากพอสมควรนะครับผมแต่มันจะสำเร็จสำเร็จกึ่งปาฏิหาริย์เล็กๆด้วยนะครับผมแล้วก็จะทำให้การงานของคุณเนี่ยมั่นคงในในสิ่งที่คุณทำนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมในเกณฑ์ที่สิ่งที่คุณรอคอยและมันก็สร้างความวิตกกังวลมาให้คุณมาตั้งแต่เดือนก่อนตั้งแต่ประมาณปลายเดือนตุลาคมนะครับผมคุณจะได้รับข่าวดีในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งอะไรที่ไปพัวพันกับอะไรสีเทาๆหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่ว่ามันจะทำให้คุณมั่นคงกับการทำงานของคุณมากขึ้นนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมสิ่งที่คุณรอคอยจะเป็นจริงในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีมีนนะครับผมถือว่าเกณฑ์การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมถึงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากๆอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคุณอาจจะต้องใช้การวิ่งเต้นหรือการซิกแซกอะไรหน่อยก็ตามนะผมเพื่อให้มันประสบความสำเร็จนะแต่ว่ามันจะสำเร็จได้ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีมีนนะครับผม อ่ะต่อไปมาดูเกณฑ์การเงินสำหรับชาวราศีมีนกันบ้างนะครับผมขอดวงการเงินเกณฑ์การเงินของชาวราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินประมาณช่วงปลายๆนี่คุณรอคอยอะไรบางอย่างจริงๆนะครับผมเพราะว่าทั้งการงานและการเงินของคุณเนี่ยมันขึ้นมาเป็นอันเดียวกันเลยนะครับผมว่าคุณเหมือนอะไรบางคนอาจจะรออาจจะรอใครล็อกดาวน์อยู่ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าไพ่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะชัดเลยพอมาดูการเงินเนี่ยคุณก็คาดหวังกับอะไรกับสิ่งเก่าๆที่คุณลงทุนกับมันไปนะครับผมแล้วคุณก็ค่อนข้างจะจมอยู่กับมันมากพอสมควรนะครับผมในเดือนตุลาคมนี้นะผมว่ามีคุณมีเกณฑ์ของการรอคอยอะไรบางอย่างนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินของคุณก็ตามหรือในบางคนอาจจะรอเงินก้อนหรือรอที่จะอะไรบางอย่างที่มันสร้างรายได้ให้คุณน่าจะมากมหาศาลอยู่นะผมแล้วก็คุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับเครียดเหมือนกับวิตกกังวลกับสิ่งที่คุณรอคอยมากพอสมควรนะครับผมแล้วคุณก็ค่อนข้างจะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับผมคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนหรือว่าคุณค่อนข้างจะวิตกกังวลค่อนข้างจะหวาดกลัวแล้วมันก็คาบเกี่ยวมาจนถึงประมาณช่วงต้นต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมแต่คุณจะเริ่มเห็นความสำเร็จนะครับผมว่าสิ่งที่คุณรอคอยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามน่าจะเป็นอะไรที่สำคัญกับคุณมากๆนะครับผมเพราะว่ามันออกมาทั้งการงานและการเงินของคุณเลยนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะทั้งเรื่องการงานการเงินเนี่ยมาหน้าเดียวกันเลยครับผมก็คือคุณจะประสบความสำเร็จนะคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่หรือว่าสิ่งที่คุณรอคอยจะประสบความสำเร็จแล้วมันจะส่งสัญญาณแห่งความสำเร็จเนี่ยแบบเดียวกันเลยนะผมทั้งการงานการเงินนะจะส่งสัญญาณความสำเร็จมาตั้งแต่ประมาณต้นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแล้วคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่เลยนะผมว่าน่าจะส่งผลสืบเนื่องจากการทำงานแล้วนะครับผมสิ่งที่คุณรอคอยหรืองานใหญ่ที่คุณรอคอยแล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับสีเทาๆหรืออาจจะเป็นอะไรที่คุณจะต้องวิ่งเต้นซิกแซกมาถึงจะได้มานะครับผมสิ่งสิ่งนั้นจะส่งเงินจะส่งรายได้ให้คุณอย่างมหาศาลมากพอสมควรนะครับผมอาจจะมาเป็นสิบเหรียญเลยนะครับผมและจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยจัดอยู่ในขั้นที่ดีมากๆนะผมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะผมแล้วก็จะสิ่งที่คุณรอคอยอยู่และอาจจะเป็นไปได้ที่มันอาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งเก่าๆหรือการลงทุนเก่าๆของคุณแต่ว่าเป็นอะไรที่คุณค่อนข้างจะรอคอยและค่อนข้างจะลุ้นกับมันมากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าคุณจะได้มีเกณฑ์ที่จะได้รับนะครับผมคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับทั้งงานที่ประสบความสำเร็จในเดือนพฤศจิกายนนี้จากสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะครับผมแล้วก็การเงินด้วยนะครับผมซึ่งมันน่าจะส่งผลสืบเนื่องกันมานะครับผมลักษณะเดียวกันเลยนะครับผมตัวการงานการเงินของคุณสิ่งที่รอคอยหรือว่าการเงินของคุณที่คุณรอคอยหรือเงินก้อนใหญ่ที่คุณรอคอยคุณจะได้รับข่าวดีในเดือน พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะผมคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่มากพอสมควรและจะทำให้การรอคอยที่เนิ่นนานที่ลุ้นระทึกของคุณเนี่ยจบลงในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อสำหรับชาวราศีมีนนะครับผม อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นดวงส่วนรวมนะถ้าในบางคนที่ไม่ได้รออะไรอยู่อันนั้นก็ถือว่าไพ่ทำนายผิดไปแล้วนะผมแต่ถ้าคนที่รอคอยอะไรบางอย่างทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะครับผมคุณจะได้รับข่าวดีในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับผม คุณจะได้รับข่าวดีจริงๆนะผมมันจะอาจจะเป็นลักษณะของ ของการเริ่มต้นในอะไรใหม่ๆก็ได้นะผมแต่คุณจะได้รับอ่ามันจะมาเป็น judgment เลยนะผมจะมาเป็นข่าวดีจะมาเป็นสมกับสิ่งที่คุณรอคอยแล้วคุณได้ไพ่ใบเดียวกันทั้งการงานและการเงินเลยนะครับผมสิ่งที่คุณรอคอยจะมีข่าวดีจะมีอะไรคุณจะประสบความสำเร็จในเดือนพฤศจิกายนนี้นะผมและจะทำให้คุณสามารถที่จะสร้างสรรค์ในสิ่งใหม่ๆหรือสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะครับผมจะเป็นงานไม่ว่าจะเอาเงินมาลงทุนสำหรับทำอะไรก็ตามนะผมแต่คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นหรือจะได้ทำมันในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมไม่ว่าคุณจะรอเงินเพื่อไปเปิดร้านหรือรออะไรต่างๆหรือรอข่าวดีอะไรต่างๆของคุณก็ตามนะผมว่าตัวไพ่ของตัว Page of Swords เนี่ยมันไอ Page of Wands เนี่ยมันหมายถึงตัวข่าวดีที่คุณจะได้รับด้วยนะครับผมแล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับ Judgment Judgment นี่ก็เป็นข่าวดีเช่นกันนะผมคุณจะมีข่าวดีหรือว่าเงินก้อนใหญ่ที่คุณรอคอยมาจะมาในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ข่าวดีทั้งการงานที่คุณรอคอยอยู่คุณก็จะสำเร็จในเดือนพฤศจิกายนนี้เช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอดทนให้ผ่านช่วงต้นเดือนหรือว่าช่วงปลายเดือนตุลาไปก่อนนะครับผมแล้วพอเข้าสู่เดือนต้นต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยข่าวดีจะเริ่มมาคุณจะเริ่มเห็นเค้าลางแล้วนะครับผมแล้วพอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนเต็มตัวเนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีทั้งการงานและการเงินและจะทำให้การงานการเงินของคุณเนี่ยจะเป็นเดือนที่ดีจะเป็นเดือนที่คุณโฟมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะครับผมข่าวดีคุณจะได้รับในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนนะครับผมทั้งการงานและการเงินนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับ ถือว่าเกณฑ์ออกมาดีนะผมต้อนรับการคลายล็อกดาวน์ด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมอ่ะต่อไปมาดูเกณฑ์ความรักสำหรับชาวราศีมีนด้วยบ้างนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีมีนด้วยนะครับทั้งคนมีคู่และคนโสดครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีมีนด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีมีนด้วยนะครับผม ดวงความรักของชาวราศีมีนนะคุณมีเกณฑ์ของการที่อาจจะมีปากมีเสียงกันมากพอสมควรนะครับผมอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับความหึงหวงมากพอสมควรประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับไอ้ปลายเดือนตุลาคมนะครับผมก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะครับผมภาพของการที่คุณอาจจะเกิดมีปัญหากันมีปากมีเสียงน่าจะเกิดจากความหึงหวงความระแวงความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันมากพอสมควรนะครับผมแล้วคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีการทำตัวที่ ดูเป็นคนแบบว่ายังไงครับหวานเสน่ห์หรือว่าอาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาหาพอสมควรนะแล้วก็เป็นค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเป็น King of Cup เลยนะครับผมอาจจะก็คือเขาเขาจะมีภาพของการที่อาจจะคุณอยากจะมีปากมีเสียงกันเพราะว่าเขาอาจจะแอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้นะผมทำให้คุณนะมีภาพของการที่เหมือนกับจะจะทะเลาะจะไม่ไว้วางใจนะผมว่าคู่ของคุณเนี่ยจะมีภาพของการที่อาจจะมีเสน่ห์รุนแรงมากเกินไปนะผมแล้วเขาเป็นผู้ชายเนี่ยจะมีสาวๆเข้ามาเยอะเกินไปแล้วทำให้คุณเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่ไว้วางใจแล้วทำให้เกิดอาจจะมีปากเสียงมาจากเรื่องตรงนี้ก็เป็นไปได้นะผมว่าคุณมีเกณฑ์ของการที่อาจจะมีปากมีเสียงกันแต่ว่าไม่ได้ถึงกับขั้นทะเลาะกันรุนแรงนะผมจะเป็นลักษณะที่การทะเลาะกันแบบพอเป็นพิธีแล้วผมพอดูท่าทางแล้วเนี่ย คนที่คุณคบอยู่หรือว่าคู่รักของคุณเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถึงขั้นทำตัวแย่มากนะครับผมแต่ลักษณะของการที่เขาอาจจะแบบเผลอไปคุยกับคนนี้บ้างคนนู้นคนนี้บ้างนะผมแต่เขาจะเริ่มทำตัวกับคุณดีมากขึ้นนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะก็จะมีภาพของการที่เหมือนกับคุณจะได้คุยกันแล้วก็ได้ได้ปรับความเข้าใจกันดีมากขึ้นนะครับผมก็จะทำตัวดีกับคุณมากขึ้นนะอาจจะมาเป็นไฮโลฟานนะครับผมหลังจากที่อาจจะมีปากมีเสียงกันหรือว่าคุณอาจจะเริ่มที่จะไม่ไว้วางใจเขาในพฤติกรรมที่อาจจะไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเขานะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมและการที่ทะเลาะกันหรือมีปากมีเสียงกันครั้งนี้จะพัฒนาทำให้เขาเนี่ยปรับปรุงตัวดีมากขึ้นนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะมีการทะเลาะกันก่อนนะจะมีการมีปากมีเสียงกันก่อนประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับผมแต่ว่าเขาก็จะมีการปรับตัวนะครับผมจะมีการปรับตัวแล้วก็จะมาเป็นคนที่คุณรอคอยได้ดีมากขึ้นในเดือนอ่าประมาณต้นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแล้วก็เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาจะทำตัวดีแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับผมอาจจะเปลี่ยนจากการที่ทะเลาะเขาอาจจะรู้สึกได้ว่าคุณเริ่มที่จะไม่ไหวกับพฤติกรรมเขาแล้วนะครับผมอาจจะไม่ไหวที่ว่าเอ้ยเดี๋ยวพอเผลอทีไรเขาจะแอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้อาจจะทำอะไรตัวไม่ดีออกนอกลู่นอกทางนอกทางกับคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีลักษณะการที่ปรับปรุงตัวแล้วก็มาทำตัวดีกับคุณมากขึ้นในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม มีภาพของการที่อาจจะมีความคาดหวังซึ่งกันและกันนะครับผมอาจจะเป็นลักษณะที่คุณน่ะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเขายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยคุณเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วคุณเริ่มที่จะเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เขาเป็นนะครับผมในบางครั้งเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะใจแข็งอยากจะเด็ดขาดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยมีความรู้สึกว่าเขาต้องปรับแล้วครับเขาต้องปรับพฤติกรรมแล้วนะครับผมพฤติกรรมที่อาจจะแอบแอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้หรืออาจจะทำตัวนอกลู่นอกทางกับคุณนะครับผมเขาก็จะมีความรู้สึกได้ว่าเฮ้ยถ้าเขายังทำตัวแบบนี้ต่อไปเนี่ยคุณก็เริ่มที่จะเริ่มเบื่อหน่ายเริ่มที่จะแข็งเริ่มที่จะไม่ไหวกับเขานะครับผมอาจจะมีภาพของตัว King of Swords ขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีภาพของตัว เจ็ดถ้วยนะผมเจ็ดถ้วยนั่นหมายถึงความคาดหวังนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาเป็นนะครับผมก็คือเขาจะต้องทำตัวให้ได้ตามที่คุณคาดหวังนะครับผมถ้าเขาทำตัวไม่ดีอีกอะไรอีกเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่คุณจะแข็งหรือคุณจะไม่เอาเขาแล้วเช่นกันนะครับผมอาจจะเป็นเดือนที่คุณจะแข็งขึ้นมากแล้วผมสำหรับพฤติกรรมของเขาที่มีลักษณะของการที่อาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามานะผมอันนี้ก็เป็นดวงส่วนรวมนะผมก็ย้ำอีกทีนะถ้าคุณเจอพฤติกรรมที่บอกว่าเออแฟนของคุณไปทำตัวไม่ดีหรือแอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับผมแล้วคุณก็มีภาพของการที่ค่อนข้างจะระแวงค่อนข้างจะหึงจนในบางคู่ถึงขั้นที่อาจจะมีปากมีเสียงกันนะครับผมเขาจะปรับปรุงตัวได้ดีมากขึ้นเพราะว่าเขาจะเห็นท่าทีที่แข็งก้าวของคุณแล้วก็สิ่งที่คุณรู้สึกบอกกับเขาเหมือนกับคุณจะต้องการคำมั่นสัญญาเขาว่าเขาจะต้องปรับพฤติกรรมให้ได้นะผมแต่ถามว่าเขาจะปรับได้ไหมเขาจะปรับได้นะผมเพราะไพ่ของเขาเนี่ยมันเป็นไฮโลฟานกับตัว The Empress ขึ้นมานะผมเขาจะมาดูแลคุณได้ดีมากขึ้นจะทำตัวให้คุณเป็นเจ้าหญิงมากขึ้นหรือว่าถ้าเขาเป็น ผู้หญิงนะครับผมเขาก็จะทำตัวน่ารักกับคุณมากขึ้นนะครับผมเขาจะเลิกพฤติกรรมที่มันไม่ดีหรือว่าความเจ้าชู้ความอะไรต่างๆความหึงความหวงความระแวงความอะไรต่างๆที่ทำให้คุณมีปัญหากันนะครับผมเขาจะปรับตรงนั้นลงนะครับผมเขาจะทำตัวดีกับคุณมากขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ที่จะมาถึงนี้แล้วผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมพฤติกรรมของความนอกลู่นอกทางความที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยความเจ้าชู้ความอะไรต่างๆจะลดลงในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมแล้วเขาจะมาดูแลเอาใจใส่ครอบครัวจะดูแลเอาใจใส่คุณได้ดีมากขึ้นในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีมีนสำหรับคนมีคู่นะครับผม อ่าต่อไปนะครับผมมาดูคนโสดกันบ้างนะครับผมคนโสดนะในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาเนี่ยคุณมีภาพของการที่เหมือนกับขัดหูขัดตาแล้วคุณไม่ไว้วางใจคนที่เข้ามาเลยนะผมใครเข้ามากับคุณก็เหมือนกับจะมีเรื่องปั่นป่วนมีเรื่องขัดแย้งมีเรื่องทะเลาะแล้วก็มีปัญหาเรื่องความหึงความหวงกับคุณอยู่ตลอดเวลานะครับผมทำให้คุณเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายนะเหมือนกับว่าเฮ้ยเจอใครก็ไม่ค่อยจะถูกใจเจอใครก็จะมาแนวแบบว่าเจ้าชู้นะผมแนวไม่ค่อยจริงใจนะผมหรือว่าเผลอเมื่อไหร่เขาก็แอบไปมีคนคนนี้นะผมทำให้คุณเนี่ยเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่าค่อนข้างจะระแวงค่อนข้างจะเบื่อหน่ายกับความรักมากพอสมควรนะครับผมแต่ถามว่าตัวของคุณคุณก็มีภาพของการที่เหมือนกับจะรอคอยใครบางคนเหมือนกันนะครับผมเหมือนถึงใจคุณนะคุณจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกไม่ค่อยจะไว้วางใจนะแต่ในใจของคุณอีกใจหนึ่งคุณก็จะมีความรู้ของความรู้สึกว่าคุณอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่มาแล้วจริงใจกับคุณบ้างเหมือนกันนะครับผมแล้วถามว่าจะมีไหมนะผมในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีนะผมจะมีคนที่เข้ามาหาน่าจะเป็นคนที่อยู่ในอ่าอยู่ในความคาดหวังของคุณนะครับผมอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยคนคนนี้มาจริงจังจริงใจกับคุณแล้วค่อนข้างจะมาแบบว่าเป็นแนวคนดีเลยนะผมจะเป็นคนที่คุณไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนนะผมเพราะว่าคุณเจอมาในช่วงก่อนนะครับผมดวงของชาวราศีมีนเนี่ยจะเจอแต่คนที่แบบว่าเจ้าชู้ไม่จริงจังไม่จริงใจนะผมคุณจะไม่ได้เจอคนที่แบบว่าเหมือนมาแล้วมาดีเลยแต่ว่ามาในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะเจอกับคนที่ค่อนข้างจะในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนแนวธรรมะธรรมโมนะผมอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอายุมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแข็งมีความเด็ดขาดเหมือนกับเป็นคนที่ปากไม่ค่อยจะตรงกับใจนะผมเป็นคนที่เหมือนกับจะดูแข็งๆดูมีคนเป็นคนดื้อๆเป็นคนรั้นๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างดีเป็นคนที่มีความจริงใจมากๆแล้วเขาจะมาดูแลคุณประดุจคุณเป็นเจ้าหญิงเลยแล้วผมแล้วก็เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะมาแบบว่าเหมือนกับทำตัวเป็นเจ้าหญิงหรือว่าเป็นคนเป็นหญิงในฝันของคุณเลยนะผมจะเป็นคนที่ดูภายนอกจะดูแข็งๆหน่อยนะผมจะเป็นคนดูดูปากไม่ค่อยตรงกับใจนะผมดูเป็นคนเหมือนเหมือนเหมือนไม่ค่อยพูดค่อยจานะผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นคนดีมากคนหนึ่งเลยนะผมแล้วเขาจะมาแบบว่าจริงจังจริงใจกับคุณเลยนะผมจะทำให้คุณลืมกับความที่รู้สึกว่าเอ้ยเจอใครมาก็เบอร์คนไม่จริงใจเจอแต่คนเจ้าชู้เจอแต่คนที่ทำให้สร้างปัญหาอะไรให้คุณนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะเจอกับคนอีกลุคนึงเลยนะผมจะเป็นคนที่พูดน้อยจะเป็นคนที่คนที่อาทำมากกว่าพูดนะผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนดีมากคนหนึ่งเลยก็ตามนะครับผมแต่ถึงแม้ภายนอกของเขาจะดูเป็นคนดื้อๆดูเป็นคนแข็งๆก็ตามนะครับแต่คุณจะได้เจอคนคนนี้แล้วคุณจะรู้สึกดีแล้วเขาจะมาทำให้คุณรู้สึกถึงความรักขึ้นมาอีกครั้งสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมสำหรับชาวโสดนะครับ อ่ะแล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีมีนเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมและถ้าสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ